เผยราคาที่ยุโรปแล้ว Google Pixel หก และ Pixel หก Pro ในราคาเริ่มที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ใช้ชิป Google Tensor พร้อมจอ Samsung E ไฟว์ LTPO กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ซูม Periscope ช่วงนี้จะออกจากบ้านแต่ละทีก็กลัวเหลือเกินครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็นแมสใช่ไหมครับ แต่จะซื้อที่ไหนดีล่ะครับ วันนี้ผมมีร้านใน Shopee ร้านหนึ่งมาแนะนำครับ นั่นก็คือร้าน ZOM-O สองศูนย์สองหนึ่ง สะกดให้ฟังชัดๆอีกครั้งนะครับ Z O M O สองศูนย์สองหนึ่ง ร้านนี้เขามีแมส เค เอฟ เก้าสิบสี่ ทรงเกาหลี ทรี ดี ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ เพราะเป็นแมสที่แนบไปกับใบหน้าที่ปกป้องได้อย่างมั่นใจ และมีให้เลือกหลากหลายสีด้วยครับอ้อ นอกจากแมสสำหรับผู้ใหญ่แล้ว ยังมีแมสสำหรับเด็กด้วยนะครับ และยังมี face shield แมสแบบสามชั้น สเปรย์แอลกอฮอล์อีกด้วยครับ ขอบอกครับร้านนี้ถูกมากเลยครับ แถมยังมีแบบยกกล่องได้ด้วยครับ สนใจรายละเอียดร้าน ZOM-O สองศูนย์สองหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ล่าสุดก็ได้มีราคาวางจำหน่ายในยุโรปของ Pixel หก และ Pixel หก Pro สองสมาร์ทโฟนตัวท็อปรุ่นใหม่จากทาง Google ถูกเผยออกมาแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน Pixel หก จะมีให้เลือกทั้งหมด สอง รุ่นย่อยคือ รุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก มีราคาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท และรุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ส่วน Pixel หก Pro มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยคือ รุ่น แรม สิบสอง กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท รุ่น แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท และรุ่น แรม สิบสอง กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยูโร หรือประมาณ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทครับ ส่วนด้านสเปค ตามรายงานระบุว่าทั้งสองรุ่นจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ Samsung E ไฟว์ LTPO ใช้ชิป Google Tensor ให้กล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล รุ่น Pro จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว โดยหนึ่งในกล้องที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาคือ กล้อง telephoto ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รองรับการซูม สี่ เท่า แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูในงานเปิดตัววันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้กันอีกทีละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ